กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างยิ่งค่ะกราบเคารพทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อแหม่มนิตยาคาโดน่านะคะอายุสี่สิบปีจากประเทศออสเตรเลียนะคะ เป็นจิต เป็นผู้คบคุ้นสวนป่านาบุญหกต่างประเทศค่ะ หลักสูตร นักศึกษาวิชารามหลักสูตรหกเดือนและเจ็ดปีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาขอส่งการบ้านในหัวข้อการแบ่งปันนะคะก็จะเรียกว่าการแบ่งปันแล้วกัน การแบ่งปันความรู้ เรื่องน้ำปัสสาวะนะคะ หนูขอให้พี่ออนแชร์หนูจะนำเรื่องเรื่องราวอันนี้ค่ะของคุณพ่อนะคะ ที่หนู มันมันหมายถึงว่าเราอะ ได้ได้สำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วหนูก็มีความภาคภูมิใจมากที่หนูได้มา เรียนในค่ายออนไลน์นะคะตั้งแต่ครั้งที่ห้า จนถึงปัจจุบันนี้อันนี้อันนี้เป็นรูปของคุณพ่อนะคะได้ได้คุยกับท่านแล้วว่า จะให้เอาเรื่องเรื่องราวท่านเนี่ย มาส่งการบ้านได้ไหมท่านยินดีนะคะ อันนี้เป็นรูปของคุณพ่อคุณพ่อเป็น เป็นเอ่อเป็นเบาหวานความดัน แล้วก็ได้กินยาจิตเวช สิบปี แล้วปีที่แล้วพ่อได้ ป่วยหนักถึงขั้น ถึงขั้นที่ว่าใส่ ไอ ซี ยู นะคะแล้วไม่รับรู้อะไรเลยเจ็ดวัน แล้วหนูก็ได้อยู่ที่ประเทศออสเตรเลียแล้วก็กลับเมืองไทยไม่ได้อยู่แล้ว แต่สิ่งที่หนูทำในตอนนั้นก็คือได้เปิด ได้เปิดอ่า ของหลวงพ่อตอนนั้นหนูยัง ฟังหลวงพ่อปราโมทย์นะคะก็ขอให้น้องแล้วก็ได้เปิดธรรมะเนี่ยให้พ่อฟังถ้าว่าพ่อจะไม่อยู่แล้วจริงๆนะคะหนูก็ทำใจได้ส่วนหนึ่งก็คือไม่กลับ แต่หนูจะชอบเก็บภาพพ่อที่พี่น้องได้ส่งมาแต่พอเมื่อเดือนกันยายนนะคะหนูได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับ น้ำปัสสาวะที่หนูได้ดื่มเนี่ย ได้เข้าไปค้นหาแล้วได้มารู้จักกับ ศาสตร์ของท่านอาจารย์หมอเขียว แล้วหนูก็ได้ดื่ม คนแรกที่หนูนึกถึงก็คือพ่อกับแม่ นะคะก็ได้เล่าเรื่องราว ของน้ำปัสสาวะเนี่ยให้พ่อฟังแล้วก็ให้แม่ฟัง นะคะก็ได้ส่งคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ยให้น้องได้เล่าให้พ่อกับแม่ฟัง คนที่ดื่มคนแรกไม่ใช่พ่อนะคะแม่ พอแม่ฟังปุ๊บแม่ดื่มน้ำปัสสาวะทันที พ่อยังไม่ดื่มพ่อพูดว่าให้แม่หายก่อน แต่แม่ดื่มทุกวันทุกวันแล้วสิ่งที่แม่ได้ แม่บอกว่าแม่มีกำลังมาก เหมือนกับท่านน่ะเป็นสาวอีกครั้งหนึ่ง ด้วยด้วยความที่แม่เป็นคนที่คนบ้านๆนะคะแม่แม่แม่พูดเหมือนเหมือนหนูเลยตอนแรกๆคือไฟแรงมากหนูไม่มีการประมาณว่าคนจะคิดยังไงเพราะเรามีความเชื่อหนูเชื่อในพระพุทธเจ้าหนูเชื่อในท่านอาจารย์หมอเขียวหนูมีแค่นี้ นะคะแล้วทีนี้พ่อก็ได้เริ่มมาดื่ม จากการที่ เกรงใจลูกหรือว่าสิ่งที่หนูได้พูดพ่อดื่มหรือยังคะอะไรแบบนี้ค่ะหนูจะโทรไปถามแต่ตอนนั้นหนูแรกๆหนู ยังเป็นพรมสามหน้านะคะแต่พอเราเปลี่ยนความคิดเนี่ย ไม่ค่อยโทรถามว่ายังไงแต่ถามเรื่องอื่น แล้ว ผลปรากฏว่า ทางบ้านได้พูดเองว่าพ่อได้ดื่มแล้วพ่อได้ดื่มน้ำปัสสาวะ นะคะแล้วก็กินยานาง ผลปรากฏว่าท่านดีขึ้นนะคะจากเมื่อก่อนพ่อไม่พูด ไม่ไปทุ่งนาก็คือตื่นมาแล้วพ่อก็จะนอนแล้วต้องมีคนมาป้อนข้าวแม่ต้องคอยป้อนข้าว นะคะตั้งแต่เดือนกันยาจนถึงมีนาเนี่ยอันนี้เป็นรูปล่าสุดนะคะเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหนูขนลุกเลยที่น้องสาวพาพ่อไปทำบุญ พ่อเปลี่ยนไปมาก พ่อเปลี่ยนเป็นเป็นคนละคนจริงๆด้วยความที่ ที่ที่หนู เริ่มเริ่มหนึ่งที่เรานะคะด้วยความยืนหยัดยืนยันของเราเนี่ยค่ะ ไม่ไม่ไม่แค่นั้นแม่พูดเรื่องราวน้ำปัสสาวะแล้วก็บอกผู้คนว่า ให้ฟังหมอเขียวนะคะเข้าไปในมีโทรศัพท์ให้ไปฟังท่านอาจารย์หมอเขียว ลูกเขยน้องสาวน้องชายแม่ญาติพี่น้องรอบข้างตอนนี้น้องสาวบอกว่าทุกคนญาติพี่น้องอ่ะเวลามากินข้าวด้วยกันบ้านหนูจะเป็นบ้านใหญ่ คนอีสานจะชอบมากินข้าวด้วยกัน ผู้คนญาติพี่น้องที่เขามีอาการป่วยเขาเริ่มมาบอกแม่ว่าเริ่มดื่มน้ำปัสสาวะอาการที่ปวดขาปวดหลังเป็นริดสีดวงเขาดีขึ้น เมื่อก่อนมีแต่คนบอกแม่ว่ารำคาญที่ได้ยินแต่แม่พูดว่า พูดแต่ว่าให้กินเยี่ยวให้กินเยี่ยว กินเยี่ยวเด้อกินเยี่ยวเด้อมันสิเศร้าแม่จะพูดแบบนี้นะคะแต่วันนี้เนี่ย มีคนมาขอบคุณแม่ นะคะหนูหนูมีความภาคภูมิใจภาคภูมิใจตรงนี้มากๆนะคะ นะคะก็ก็ก็ขอแชร์ ก็ขอโอกาสแชร์และแบ่งปันประมาณนี้ค่ะคุณลูกขอบคุณท่านอาจารย์หมอเขียวอีกครั้งนะคะที่ได้ ให้ศาสตร์อันนี้นะคะกับกับหนูแล้วก็ครอบครัว ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ พ่อได้ปรับพฤติกรรมเรื่องอาหารด้วยไหมคะ
มีมีบ้างค่ะครูรู้ก็คือหนูได้บอกน้องสาวว่าการปรุงเนี่ยลดลดเครื่องปรุงลงนะคะแล้วก็ให้แม่เนี่ยขยี้ย่านางอะค่ะคือที่บ้านเนี่ยย่านางน่ะงามมากยางจืดย่านางมีสมุนไพรทุกอย่างนะคะแม่ก็บอกว่าแม่ก็ทำบ้างไม่ทำบ้างหนูบอกว่าแม่ แม่แม่ทำบ่อยๆนะคะทำบ่อยๆแล้วก็อีกอันนึงหนูบอกพ่อว่าพ่อ ในในในกระเป๋าอ่ะพ่อมีอะไรคะเอาถ่านใส่ในในในกระเป๋าเสื้อได้ไหมหนูก็จะบอกแม่ว่าเอาถ่านยัดยัดใต้หมอนให้พ่อนะแม่คือ คือหนูพยายามเอาเข้าทีละนิดทีละนิดนะคะ ก็คือก็คือจะจะคุยจะคุยเรื่องนี้มากแล้วก็บอกกับพ่ออย่างอย่างช่วงหนึ่งที่พ่อมีอาการเท้าบวมนะคะหนูก็บอกว่าแม่ขยี้ขยี้ใบยะนางนะคะแล้วก็ยางจืด เอาไปให้พ่อแช่แช่เท้านะคะดูดูน้ำให้อุ่นๆด้วยแล้วก็เปลี่ยนให้พ่อนับหนึ่งถึงหกสิบนะพ่อแล้วยกออกเอ้ยนับสามนาทีอะค่ะแล้วพ่อยกออกนะคะแล้วก็เอาเอาเข้าไปใหม่ แล้วแล้วหนูจะทิ้งไว้อย่างนี้หนูจะไม่ไม่ไปถามว่าทำหรือยังทำอะไรหรือยังแต่น้องสาวน่ะอีกวันรุ่งขึ้นเขาจะมาบอกว่า เออพ่อเท้าที่บวมๆอ่ะหายแล้วไม่ต้องไปหาหมอแล้ว อย่างเงี้ยค่ะมันเป็นมันเป็นความภูมิใจมากแล้วอีกอันนึงนะคะหนูตัดสินใจคุยกับพ่อแบบนี้ว่า พ่อ ถ้าหนูจะกลับไปเมืองไทยอ่ะแล้วพาพ่อไป ค่ายของอาจารย์หมอเขียวอ่ะ พ่อจะไปไหม แต่มันมีความคิดหนึ่งที่หนู คิดขึ้นได้ว่า ถ้าเรากลับเมืองไทยอ่ะหนึ่งเดือนพ่ออาจจะดีขึ้นแต่ว่าเดือนที่สองเรากลับมาล่ะ แล้วพ่อไม่ทำมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย หนูถามพ่อว่าพ่อรักตัวเองไหมแต่หนูรักพ่อนะ พ่อตื่นขึ้นมาหนูไม่ไม่ขออะไรพ่อเลย แม่ก็ไปวัดไปแต่พ่อน่ะไปเก็บย่านางแล้วมาขยี้ขยี้ขยี้ย่านางได้ไหม แล้วมาดื่ม ทุกวันทุกวันเนี่ยพ่อจะทำได้ไหมแล้วก็เอาถ่านน่ะใส่ถุงเสื้อใส่ถุงที่พ่อชอบสะพาย แล้วก็ไปที่นาแล้วหนูจะจะสอนท่าที่ว่ามาร์ชิ่งอะค่ะหนูขอพ่อแค่นี้ได้ไหม นะคะยกแขนยกขาหนูก็จะทำให้ด้วยก็คือมันจะมีรอยยิ้มกับการที่คุยกับพ่อกับแม่ค่ะคือเมื่อก่อนเราก็มีแต่เรื่องเศร้าคือพ่อป่วย พอตอนนี้เนี่ย เราเห็นรอยยิ้มทางบ้านเพราะว่าการพูดคุยของเราก็คือหนูจะพูดว่าหนูนะชโลมชโลมเยี่ยวทาหน้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะหัวแล้วเอามาทั้งแปรงฟันแล้วก็ทำให้เขาดูด้วยนะคะมันก็จะเป็น มันเป็นอีกชีวิตหนึ่งคุณรู้ก็คือเนี่ยน้ำน้ำปัสสาวะของพระพุทธเจ้าน่ะมันเปลี่ยนครอบครัวเราให้มีรอยยิ้มจากการที่เรา เศร้าน่ะมันไม่ต้องเศร้าเลยคือคือเขาเห็นเราอ่ะคือพ่อกับแม่ก็ไม่ได้ห่วงเราแล้วนะคะ อันนี้ค่ะมันเป็นอะไรที่หนูไม่รู้ว่าจะขอบคุณท่านอาจารย์ยังไง นะคะแต่ถ้ามีโอกาสได้กลับเมืองไทยอ่ะ
อืม
หนูบอกกับทางบ้านว่า หนูจะพาไปกราบท่านอาจารย์หมอเขียว และอันนึงนะคะที่หนูได้บอกแม่ว่าหนูได้เรียนอ่า เป็นเป็นนักศึกษาแม่หนูเรียนเป็นหมอนะแม่แม่บอกเออถ้างั้นจะกินฉี่รอ
<laughs>
ค่ะก็คือสนับสนุนลูก
ค่ะ ค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะ
ได้เห็นภาพความเบิกบานแล้วเราก็ แผ่พลังเนี้ยไปถึงคนในครอบครัวนะคะ คนในครอบครัวรับได้ก็ จากที่เริ่มต้นที่เราเนี่ยได้เห็นพลังความเบิกบานยินดีแล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้น พ่อแม่เราก็รับพลังนี้ได้แล้วท่านก็มีศรัทธาที่ทำตามได้นะคะ
ใช่ค่ะ
อย่างชัดเจนเลยนะว่าตอนนี้ก็เลยทำให้เราได้ได้เห็นศรัทธาจริงๆองค์ประกอบมันมีไม่ใช่แค่เรื่องของปัสสาวะบำบัดนะคะ
ค่ะ
ท่านท่านใจของท่านด้วย
ใช่ค่ะ
ท่านมีความศรัทธาและท่านก็มาล้างความชิงชังรังเกียจในน้ำปัสสาวะได้ใช่ไหมคะ การความศรัทธายินดียอมรับนี่แหละ ที่ทำให้มีผลของการที่เกิดขึ้นในร่างกายในด้านที่ดีขึ้นได้อย่างมากนะคะซึ่งแต่ละท่านเนี่ยจะต้องจะต้องทำใจในใจของตัวเองได้ถึงจะได้รับผลดีจากการใช้ปัสสาวะบำบัดนะคะค่ะ
ค่ะ
อ่าเชิญออนค่ะ เดี๋ยวหลังจากเดี๋ยวพี่ขอเบรกนิดนึงนะว่าหลังหลังจากนี้เราจะมา marching กันนะคะเนี่ยพ่อของนิตยายังได้ marching เป็นประจำเลยนะคะวันนี้เรายังไม่ได้ marching
ค่ะ
อ่าเชิญออนค่ะ
ดีค่ะ ค่ะอนุโมทนากับน้องนิตยานะคะก็นี่แหละ
ค่ะ
อะไรนะคะนับหนึ่งที่เราเริ่มต้นที่เราทำความดีที่เรา น้องนิตยาก็ได้รับความผาสุกที่ตัวเองแล้วก็แบ่งไปสู่ครอบครัวนะคะอนุโมทนากับน้องและก็ครอบครัวมากๆเลยค่ะขอบคุณที่มาแบ่งปัน
ขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
สิ่งดีๆนะคะสาธุค่ะ